ก็เงินมันไม่พอใช้จะเอาเงินที่ไหนไปเก็บรู้ไอ้ที่บอกมาว่าให้เก็บ 10% ของเงินเดือนอ่ะรู้ก็แต่เงินมันไม่พอใช้จะให้เอาเงินที่ไหนไปเก็บอย่าว่าแต่เก็บเลยเงินจะกินรายวันยังไม่พอเลยนี่คือคำบ่นที่โค้ชบีได้ยินมาจากลูกศิษย์บ่อยๆเลยแล้วโค้ชบีก็เชื่อเลยว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นสภาพอย่างนี้อยู่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมืออยากพลิกชีวิตกลายมาเป็นเงินเหลือเก็บได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนนะครับไปทำนายหน้า TikTok เลยนะครับและถ้ายังทำไม่เป็นนะโค้ชบีแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยนะหนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนใครเขียนหนังสือเล่มนี้หรอโค้ชบีนี่แหละเขียนเองกับมือสะสมองค์ความรู้ในการทำ TikTok มันยาวนานสกัดออกมาเป็นสาระสำคัญในการเขียนหนังสือเล่มนี้จากประสบการณ์ของโค้ชที่สอนคนมากว่า 5,000 คนนะครับรู้ว่าพวกคุณมีปัญหาอะไรรู้ว่าคุณต้องแก้จุดไหนในการเริ่มต้นการเป็นนายหน้า TikTok หลายคนอยากทำนายหน้า TikTok แต่ไม่รู้ว่าจะสมัครยังไงใช่ไหมหนังสือเล่มนี้มีสอนว่าสมัครยังไงรู้ว่าอยากเป็นนายหน้า TikTok แต่กดปุ่มไม่เป็นทำไม่เป็นหนังสือเล่มนี้มีสอนรู้ว่าอยากติดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปแต่ทำไม่เป็นใช่ไหมนี่หนังสือเล่มนี้มีสอนรู้นะว่าอยากทำคลิปให้มีคนดูเยอะๆให้มียอดวิวเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ทำไม่เป็นใช่ไหมทำทีไรยอดวิวหลักหน่วยหลักสิบทุกทีไม่มีคนดูคลิปไม่มีคนสนใจคลิปนี่หนังสือเล่มนี้มีสอนเทคนิคทำคลิปให้คนหยุดนิ้วดูคลิปคุณรู้นะว่าอยากขายของบน TikTok แต่ไม่รู้จะขายอะไรใช่ไหมหนังสือเล่มนี้มีบอกถ้าคุณไม่รู้จะขายอะไรเนี่ยเปิดหนังสือเล่มนี้เปิดไปเลยบทที่8มีบอกตรงๆกับคุณว่าถ้ายังไม่รู้จะขายอะไรให้ทำแบบนี้1 2 3 4 5แล้วคุณจะมีของขายได้ภายในระยะเวลา10นาทีรู้นะว่าไม่อยากออกหน้ากล้องขี้อายเขินกล้องอายกล้องอ่ะแต่ไม่รู้จะแก้ยังไงบทที่9มีสอนวิธีแก้แบบนั้นตรงๆกับคุณไปดูเลยว่าเขาทำกันยังไงที่ไม่ต้องออกกล้องแต่หาเงินได้เป็นแสนเป็นล้านต่อเดือนและทั้งหมดนี้มาจากหนังสือเล่มนี้เล่มเดียว200กว่าบาทโคตรคุ้มกดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนี้ได้เลยครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์